สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์อเนกประสงค์นะครับ กำลัง 5 วัตต์นะครับ แรงดัน 5-9 โวลต์ในการชาร์จนะครับ ยี่ห้อ Tiger World ครับ รุ่น M5P18 นะครับ สายไฟความยาว 3 เมตรนะครับ สามารถชาร์จหลอดไฟนะครับ ไฟฉาย พัดลม และโทรศัพท์มือถือได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคแผงโซลาร์เซลล์กันก่อนนะครับ กำลัง 5 วัตต์นะครับ แรงดันในการชาร์จ 5-9 โวลต์นะครับ กระแสในการชาร์จ 0.56 แอมป์นะครับ หรือว่า 560 มิลลิแอมป์นะครับ มีหัวชาร์จให้มา 4 หัวนะครับ หัวที่ 1 กับ 2 นะครับ แรงดันที่ออกมา 9 โวลต์นะครับ ใช้สำหรับชาร์จไฟหลอดตุ้มนะครับ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เช่นพัดลมมือถือนะครับ ไฟฉายคาดหัวก็ได้นะครับ ส่วนสายเส้นที่ 3 และเส้นที่ 4 นะครับ ใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่ากล้องดิจิตอลนะครับ แรงดันที่ออกมา 5 โวลต์นะครับ แผงตัวนี้ใช้ชาร์จเฉพาะเวลามีแดดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จโทรศัพท์มือถือกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชาร์จไฟหลอดตุ้มกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหลอดตุ้มรุ่น 50 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูนะครับ ถ้าชาร์จเข้านะครับ หลอดไฟจะดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ตอนนี้เสียบแล้วดับแล้วครับ แสดงว่าแผงใช้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ